การเปิดฉากยิงก่อนของเขมรเมื่อวานี้สร้างความแค้นใจให้กับคนไทยเป็นอย่างมาก เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ทั้งพลเรือนและทหารต้องเสียชีวิต ซึ่งประชาชนที่ได้ติดตามข่าวก็เกิดความแค้นใจ ก็เลยปลุกกระแสเดือดทำร้ายคนเขมรที่ยังอาศัยทำงานอยู่ในประเทศไทย ซึ่งเรื่องนี้ทางด้านพลตำรวจโทอาชยนไพรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติกล่าวว่า เหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ทราบว่าคนไทยส่วนใหญ่มีอารมณ์โกรธเคือง แต่หากไปก่อเหตุรุนแรงหรือทำร้ายร่างกายคู่ขัดแย้ง ก็จะถูกดำเนินคดีทุกกรณี เพราะถือว่าเป็นการทำผิดกฎหมาย พร้อมขอให้ประชาชนระมัดระวังการใช้ถ้อยคำที่รุนแรง หรือไม่เหมาะสมในสื่อโซเชียล เพราะอาจจะกลายเป็นการจุดชนวนให้เหตุการณ์บานปลายจนกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ จนล่าสุดก็มีหนุ่มกัมพูชารายหนึ่งที่ทำงานอยู่ในประเทศไทยออกมาอัดคลิปทั้งน้ำตา โดยบอกว่าขอคนไทยอย่าทำร้ายคนกัมพูชาที่อยู่ในไทย เพราะพวกผมไม่เคยโกรธเกลียดคนไทย ถ้าผมเกลียดประเทศไทยผมออกไปแล้ว ผมขอแค่ทำงานเลี้ยงครอบครัว ผมขอร้อง
สวัสดีครับพี่ๆคลิปนี้ก็ผมเองเป็นคนกัมพูชานะครับผมก็ขอมาขอร้องพี่ๆคนไทยทุกคนนะครับผม อย่าทำร้ายคนกัมพูชาที่อยู่ในไทยนะครับผม เพราะว่าคนที่อยู่ ทำงานนะครับผมผมเชื่อว่า พวกเขาก็คิดเหมือนผมนะครับผม ไม่มีรังเกียจประเทศไทยนะครับผมขอแค่ทำงานเลี้ยงครอบครัวนะครับผม ไม่มี ความคิดที่จะโกรธแค้นนะครับผม ต่อประเทศไทยนะครับ ถ้าพวกผมเกลียดประเทศไทย หรือรังเกียจ ไม่ชอบ ผมเชื่อว่า พวกผมออกไปทั้งหมดนะครับผมแต่คนที่อยู่นะครับผม ขอแค่ทำงานเลี้ยงครอบครัวนะครับ ขอร้องพี่ๆคนไทยอย่าทำร้ายคนที่อยู่นี่นะครับผม ผมขอร้องจริงๆนะครับผม ถ้าเกิดว่า พี่โกรธแค้นจริงๆทำให้ ประเทศกัมพูชาสะใจนะครับ ผมคนหนึ่ง ที่มีคนรู้จักเยอะนะครับผมมี เอฟ ซี รู้จัก พี่ๆมาหาผมได้นะครับผมเอาผมไปลง ไปทำอะไรก็ได้นะครับผมให้สะใจพี่ๆนะครับ แต่ผมขออย่าทำร้ายคนอื่น คนที่ไม่รู้เรื่อง คนที่ไม่รู้เรื่องนะครับ เขาไม่รู้อะไรนะครับผม เขาแค่ทำงาน อยากทำงานนะครับ เลี้ยงครอบครัวเท่านั้นเอง ไม่มีจิตใจจะโกรธแค้นประเทศไทยอย่างใดนะครับผม ถ้าเกิดว่ามีพฤติกรรมก้าวร้าว คนที่อยู่ประเทศไทยพี่ๆทำอะไรก็ได้นะครับผม แต่คนที่เขาไม่มีพฤติกรรมทำให้ประเทศไทยเสียหาย พี่จะทำอะไรเขานะครับผม ผมไม่อยากเห็นคนที่เขาไม่รู้เรื่องมาเดือดร้อนด้วยนะครับผม เขาเป็นประชาชนธรรมดา เหมือนผมตอนนี้ก็อยู่ประเทศไทยนะครับผม ผมรักมากนะครับ ไม่คิดว่าประเทศอื่นนะครับผม ผมมาทำงานอยู่ประเทศไทยนะ ประเทศผมผมก็รัก ประเทศพี่ผมก็รักนะครับ คลิปนี้ถ้าทำให้พี่ๆไม่สบายใจขอโทษด้วยนะครับผม สำหรับคนที่ทำแล้วสะใจนะครับผม ผมคนหนึ่งนะครับ ที่ประเทศกัมพูชารู้จักดีนะครับผม ในฐานะเป็นคนเล่นในโซเชียลคนหนึ่งนะครับผม พี่เอาผมไปลงได้ ไปทำร้ายทำอะไรผมได้นะครับผม ผมอยู่ประเทศไทยนะครับ พี่ทักหาผมได้เลยนะครับผม ถ้าทำให้พี่สบายใจแล้วสะใจนะครับผม แล้วก็ผมขอร้องพี่ๆคนหนึ่งอย่างหนึ่ง อย่าทำร้ายคนที่เขาไม่รู้อะไรนะครับผม ผมเชื่อว่าเขาไม่มีจิตใจทำอะไรต่อประเทศไทยนะครับผม ก็ผมขอแค่นี้นะครับผม ผมชื่อวันนะครับ